ครับผมวันนี้ผมก็มาติดตั้งสระน้ำนะครับรุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตนะครับที่จังหวัดอุบลนะครับใน ตัวเมืองอุบลนะครับอำเภอเมืองนะครับอันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะใช้ทรายเป็นพื้นรองข้างล่างแล้วก็มีแผ่น วี เอ นะครับรองอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระรุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตนะครับก็จะมีของแถมเป็นห่วงยางให้นะครับอันนี้ก็ลูกค้ากำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ อันนี้ถ้าอยากมี ทำระเบียงก็สามารถทำได้นะครับเรามีแบบระเบียงให้แล้วก็แบบ สามารถออกแบบให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่สองของการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับลูกค้าก็ มาเล่นน้ำอยู่นะครับส่วนเครื่องกรองก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นชุดคอมโบนะครับ ครับผมวันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ